สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูเรื่องสรุปกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ จำกัดสิทธิเสรีภาพนะครับซึ่งในรัฐเสรีประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ การประกันสิทธิเสรีภาพของบุคคลเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งจะขาดไม่ได้เลยนะครับในรัฐที่เป็นนิติรัฐเนี่ยฉะนั้นเนี่ยการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้เนี่ย จึงกระทำไม่ได้นะครับเว้นแต่จะเป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้นะครับซึ่งเป็นไปตามมาตรา 26 นะครับกำหนดเงื่อนไข ในการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลเอาไว้นะครับว่าการตรากฎหมายนะครับที่มีผลเป็นการจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลนั้น ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับกรณีรัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติเงื่อนไขไว้เนี่ย กฎหมายดังกล่าวเนี่ยก็จะต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรม ไม่เพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลจนเกินสมควร และจะกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลไม่ได้นะครับ แล้วก็ยังจะต้องระบุเหตุผลความจำเป็นในการจำกัด สิทธิเสรีภาพไว้ด้วยนะครับทั้งนี้กฎหมายที่มีผล เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลเนี่ยจะต้องมีผลบังคับเป็นการทั่วไปนะครับไม่มุ่งหมายใช้กับ กรณีใดกรณีหนึ่งหรือแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งโดย เฉพาะเจาะจงนะครับ ซึ่งกฎหมายที่จำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลตามมาตรา 26 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ต้องเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นโดยองค์กรที่ใช้อำนาจนิติบัญญัตินะครับซึ่งอาจตราขึ้นโดยฝ่ายนิติบัญญัติเองในฐานะที่เป็นผู้แทนของประชาชนนะครับอันได้แก่ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับและกฎหมายระดับพระราชบัญญัตินะครับ หรืออาจจะตราขึ้นโดยฝ่ายบริหารนะครับอันได้แก่พระราชกำหนดและประกาศคณะปฏิวัติ ที่มีค่าบังคับเทียบเท่ากับพระราชบัญญัตินะครับซึ่งถือเป็นข้อยกเว้นนะครับฉะนั้นเนี่ย ฝ่ายบริหารเนี่ยจะไปออกกฎหมายระดับรองนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายระดับพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงประกาศกระทรวงระเบียบ หรือกฎหมายระดับรองที่เรียกชื่ออย่างอื่นเนี่ย มาจำกัดสิทธิ เสรีภาพของบุคคลไม่ได้ แล้วก็โดยเหตุที่กฎหมายที่มีผลจำกัด สิทธิเสรีภาพเนี่ยจะต้องมีผลบังคับเป็นการทั่วไปไม่มุ่งหมายกับกรณีใดหรือบุคคลใดเป็นการเฉพาะเนี่ย เหตุผลนั่นก็เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยใช้อำนาจตามอำเภอใจนะครับไปจำกัด สิทธิเสรีภาพของบุคคลนะครับโดยออก กฎหมายมานะครับอันเป็นการเลือกปฏิบัตินะครับโดยไม่เป็นธรรมแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับซึ่งมันก็จะไปขัดต่อหลักความเสมอภาค ตามมาตรา 27 ของรัฐธรรมนูญนั่นเองครับ สวัสดีครับ